สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง MD Channel นะคะ วันนี้จะพาไปทำขนมชั้นสูตรไม่ใช้แป้งท้าวยายม่อมค่ะ ที่เหนียวนุ่มน่ากินค่ะ งั้นเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ก็มีแป้งมัน แป้งข้าวเจ้า เกลือ กะทิ น้ำตาลทราย กลิ่นมะลิและกลิ่นใบเตย แล้วก็สีผสมอาหารค่ะ อัตราส่วนเรามีแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ งั้นเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นแล้วก็นำกะทิ เกลือ น้ำตาลผสมให้เข้ากันก่อนเลยค่ะ คนจนส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ แล้วค่อยเปิดไฟค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็เปิดไฟเลยค่ะ เราจะใช้ไฟกลางไปหาอ่อนนะคะ คนจนส่วนผสมละลายค่ะ แต่ไม่ต้องให้กะทิเดือดนะคะ เดี๋ยวกะทิจะแตกมันค่ะ เมื่อส่วนผสมละลายแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำแป้งมัน แป้งข้าวเจ้าผสมให้เข้ากันก่อนเลยค่ะ ผสมแป้งให้เข้ากันดีก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราค่อยๆเทน้ำเชื่อมนะคะ ที่เราต้มไปก่อนหน้าลงไปค่ะ ค่อยๆเทนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำการกรองเลยค่ะ เพื่อเก็บเศษแป้งที่มันละลายไม่หมดออกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการแบ่งออกในปริมาณเท่าๆกันค่ะ แล้วเราก็จะทำการตักออกมาทำเป็นตัวเกสรนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าตัวพิมพ์ของเพื่อนๆน่ะจะใช้อะไรนะคะ ถ้าตักออกจากถ้วยไหนก็ให้ปริมาณเท่ากันทั้งสองถ้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการเติมกลิ่นนะคะ ใส่สัก 1-2 หยดก็พอค่ะ อันนี้จะเป็นกลิ่นมะลินะคะ อันนี้จะเป็นกลิ่นใบเตยค่ะ ถ้วยนี้เราจะไม่ใส่สีนะคะ ส่วนถ้วยนี้เราจะใส่สีเหลืองเพื่อเป็นเกสรค่ะ ส่วนถ้วยนี้เราจะใส่สีเขียวค่ะ ค่ะในส่วนของตัวน้ำแป้งแล้วก็สีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราจะไปทำการนึ่งพิมพ์ซิลิโคนนะคะ เราจะนึ่งทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เรานึ่งพิมพ์ไปก่อนนะคะ ประมาณ5นาทีค่ะ ค่ะพอนึ่งพิมพ์ครบ5นาทีแล้วเริ่มหยอดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะหยอดตัวเกสรกันค่ะ เราจะใช้ dropper ในการหยอดนะคะ ใครสะดวกเป็นช้อนชาก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ งั้นเราทำการนึ่งต่อประมาณ 2-3 นาทีนะคะ ก่อนที่จะปิดฝานะคะ ให้เพื่อนๆเช็ดไอน้ำที่เกาะตรงฝาหม้อออกก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อครบ 2-3 นาทีแล้วนะคะ ตัวแป้งก็จะสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวแป้งถ้าสุกจะสังเกตเลยค่ะ ว่าจะสีใสนะคะ นี่ค่ะ ตัวแป้งอะค่ะจะใสมากเลยค่ะ ให้สังเกตตรงนี้เอานะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการ หยอดชั้นต่อไปเลยค่ะ ชั้นละ1ช้อนโต๊ะนะคะ โอเค หยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ทำการปิดฝาหม้อเลยค่ะ เราจะนึ่งทิ้งไว้ประมาณ5นาทีนะคะ โอเคค่ะ เมื่อครบ5นาทีแล้วนะคะ ทำการรีบเปิดฝาเลยนะคะ ทำการหยอด ชั้นต่อไปเลยค่ะ เราจะทำอย่างนี้สลับไปเรื่อยๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาค่ะ นึ่งทิ้งไว้ประมาณ5นาทีนะคะ อันนี้ชั้นที่3เราจะนึ่งทิ้งไว้5นาทีนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นชั้นสุดท้ายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการปิดฝานึ่งทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ เพื่อให้ตัวแป้งสุกทั่วถึงค่ะ ค่ะ พอครบตามเวลาแล้วนะคะ เราก็พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเราค่อยแกะตัวพิมพ์ออกค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เมื่อขนมเย็นตัวแล้วนะคะ เราจะทำการแกะออกจากพิมพ์ซิลิโคนค่ะ เราจะแซะด้านข้างออกนะคะ แล้วค่อยๆปลิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ ปลิ้นออกมาเลยค่ะ จะเห็นว่าแกะง่ายมากเลยค่ะ เราก็ทำการแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเรามาลองชิมกันเลยค่ะ ก่อนชิมเดี๋ยวจะลอกชั้นให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ลอกง่ายมากเลยค่ะ และตัวแป้งก็เหนียวหนึบนะคะ นี่ค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ งั้นเรามาลองชิมกันนะคะ รสชาติหวานมันนะคะ เนื้อสัมผัสเหนียวนุ่มละมุนลิ้นมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถทำตามได้เลยนะคะ และที่สำคัญถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ